กราบเรียนท่านคณะกรรมการ การประเมินรางวัลทรงคุณค่าสพฐ OBEC Award ครูผู้สอนยอดเยี่ยม Active Teacher กลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ ด้านนวัตกรรมและเทคโนโลยี เพื่อการเรียนการสอนที่เคารพทุกท่านค่ะ ดิฉัน นางยุพินพลเรือง ครูชำนาญการพิเศษ กลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ โรงเรียนสารคามพิทยาคม สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาเขต 26 ขอนำเสนองานในส่วนของรางวัลที่เข้ารับการประกวดนี้ ดังรายละเอียดต่อไปนี้ค่ะ นวัตกรรมที่นำเข้ารับการประเมินในครั้งนี้ มีชื่อว่า การพัฒนาการจัดการเรียนรู้ วิชาคณิตศาสตร์แบบสืบเสาะหาความรู้ เรื่องภาคตัดกรวย ด้วยโปรแกรม The Geometer Sketchpad ควบคู่กับแอปพลิเคชัน Plickers และ ClassDojo ซึ่งในการพัฒนานั้น ข้าพเจ้ายึดแนวคิดและทฤษฎีของการประเมินประสิทธิภาพการดำเนินงาน เพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์คณิตศาสตร์ พิชิตโอเน็ต 100 คะแนน โดยใช้ SPK Model เป็นกรอบใหญ่ แล้วนำเข้าสู่ความเป็นคณิตศาสตร์ ด้วย Math Model จากหลักการและทฤษฎีตาม SPK Math Model ข้าพเจ้าจึงได้ออกแบบกิจกรรมการเรียนรู้ที่เน้นการเรียนรู้แบบเชิงรุก โดยใช้รูปแบบการสอนแบบสืบเสาะหาความรู้ ด้วยสื่อโปรแกรม GSP ควบคู่กับแอปพลิเคชันที่หลากหลายในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ ได้แก่แอปพลิเคชัน Plickers Class Dojo โดยสรุปเป็นกรอบแนวคิดของการวิจัยได้ดังนี้ค่ะ และขอนำเสนอตัวอย่างของการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนพอสังเขปดังนี้ค่ะ
เอาก็สาม ก็ลบสองก็เป็นบวกสอง อะไรวะ สาม ลบสาม แปดปะ ถ้าได้ตอบแปดแล้วไหม ในรูป
ผลที่เกิดกับผู้เรียน จากการที่ข้าพเจ้าได้จัดกิจกรรมการเรียนรู้ ด้วยนวัตกรรมดังกล่าว พบว่านักเรียนมีความก้าวหน้าทางการเรียนมากขึ้น มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนสูงขึ้น และนักเรียนมีความพึงพอใจต่อการจัดกิจกรรมการเรียนรู้อยู่ในระดับมาก และได้รับรางวัลจากกิจกรรมการแข่งขันต่างๆมากมายค่ะ ผลการพัฒนาตนเอง จากนวัตกรรมที่ข้าพเจ้าได้ใช้ในการจัดการเรียนการสอนดังกล่าว ทำให้ข้าพเจ้าได้รับรางวัลรองชนะเลิศ OBEC Award Active Teacher ระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และผลงานนวัตกรรมเรื่องนี้ยังได้รับการคัดเลือกให้เข้าร่วมนำเสนอในงานวทร.ครั้งที่ 24 และข้าพเจ้ายังได้มีการเผยแพร่ผลงาน รวมทั้งสื่อต่างๆ ให้ครูผู้สนใจได้นำไปปรับใช้ในกิจกรรมการเรียนการสอนอีกด้วย นอกจากนี้ ข้าพเจ้ายังได้พัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง เพื่อสร้างและพัฒนาแหล่งเรียนรู้ ให้ครูและนักเรียนที่สนใจ ได้ศึกษาหาความรู้ในวิชาคณิตศาสตร์ ด้วยการเปิด Facebook Fanpage และ YouTube Channel ที่มีชื่อว่า Math KruYupin ค่ะ สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะ ในช่อง Math KruYupin ค่ะ จากการที่เราได้เรียนเนื้อหาเรื่องสถิติที่ผ่านมา นักเรียนจะพบว่ามีอยู่คำหนึ่งนะคะ ที่เราจะได้ยินตลอดเลย ซึ่งก็คือคำว่า ซึ่งตอนนี้นะคะ Facebook Fanpage ก็มีผู้ติดตามมากกว่า 3,600 คน ข้าพเจ้าได้มีการเผยแพร่สื่อการสอนต่างๆมากมาย เพื่อประโยชน์ต่อการศึกษาของประเทศไทยค่ะ ผลการดำเนินงานผลงานที่เป็นเลิศ จากการที่ข้าพเจ้าใช้นวัตกรรมนี้ ในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน พบว่านักเรียนที่เรียนด้วยนวัตกรรมนี้ ประสบผลสำเร็จในการเรียนวิชาคณิตศาสตร์ ดังตัวอย่างต่อไปนี้ค่ะ 1. นักเรียนได้รับรางวัลเหรียญทอง การแข่งขันกิจกรรมสร้างสรรค์ผลงานคณิตศาสตร์ โดยใช้โปรแกรม GSP ระดับชั้นม.ปลาย ในงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับชาติ ครั้งที่ 68 และ 69 2. นักเรียนได้รับรางวัลเหรียญทองแดง ในการแข่งขันคณิตศาสตร์โอลิมปิกระดับชาติ ครั้งที่ 15 3. นักเรียนสอบผ่านการคัดเลือก เข้าค่ายโอลิมปิกวิชาการ สาขาคณิตศาสตร์ ทั้งค่าย 1 และค่าย 2 จากที่กล่าวมาทั้งหมดนะคะ คือผลงานที่ข้าพเจ้าได้ส่งเข้ารับการประเมิน เพื่อรับรางวัลทรงคุณค่าสพท OBEC Award ครูผู้สอนยอดเยี่ยม Active Teacher กลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ ด้านนวัตกรรมและเทคโนโลยีเพื่อการเรียนการสอน ขอกราบขอบพระคุณท่านคณะกรรมการที่ติดตามรับชม ขอบคุณค่ะ